อเตอร์ สาม เฟสแบบ reversing after stop โดยใช้ PLC ครับ ดูโปรแกรม
มันคิดได้อะไรอ่ะ เฮ้ยมันคิดจริงมั้ยน่ะ เฮ้ยมันกดตัวเดียวย้ำสามรอบแล้วสี่รอบแล้ว
ไว้ ไว้ ไว้ปากบดีหาแม่แล้ว
เอาเริ่มไรละเริ่มไรเตรียมละ แล้วก็ไปจับพริกให้ โอ้โห
อีอีอี
เออ
ไปเลย
เสียลูกอ่ะ
เหี้ย
โอ้ย เอาเราถ่ายคลิปแล้วเนี่ยอืม ซาความนั่นนะอันนั้นซาความล่าครับอันนั้นไม่ดีกว่า เราถ่ายคลิปอันเนี้ย
นี่มันฟังเลย
อ่าไม่คิงได้อันนี้เหรอ คิงได้ เขียนโปรแกรมอ่ะ ห้ากับยังคิงไอ้กับมันเขียนละ หลังจากที่เขาเขียนปุ๊บห้ามาเขียนละ
เสร็จแล้วนะครับ
โอเค คีไว้จัด
เดี๋ยวเรามาค่าเกียร์เลย
นั่น นั่นนั่นต้องดีนะอะไรนั่นพ่อมันตีนะฮะดีแฮง
เกียร์ ออกโซ่
มาคิงมาเบี้ยวของเลยนี่เดี๋ยวบิวกูนี่
เอ้ยคิงเป็นยังไงคิง คิงเป็น โลกเสมือนจริงดินน้ำมันแหละ หลังกับดินน้ำมันของเขาแหละ
เออนี่เขา เขา เขาหมูเราก็พูดมาเขาที่ก่อนเลย
อื ม เรียบร้อยอ่ะ ลังเป็นเลยทำไม
ไม่เลย
มามาออกออกเกมเดียวเฮือมา
เรื่องอะไร
โอ้ หมดอารมณ์อ่ะ หยอกหยอกเร็ว เราไอโฟนสิบหก โปรแม็กอ่ะ โปรอ่ะ
เอ๊ะกี่ได้โหลดเด่นอ่ะ
นะอันนี้สิบหกเวลา
อืมที่ต้องนะ
เออไอ้นี่มันปลากล้องไหนมา
นี่เป็นกล้อง
กล้องอ่ะเนี่ยอะไรวะ
หนาวทีมหนาวอ่ะ
โกไทยก็ได้แล้วมันก็เลื่อนอ่ะ
เลื่อนเป็น
ความจอกบะ
เลื่อนถ้าเลื่อนถ้าเป็น
จอกบะ
ตอนนี้โกไทยไปแล้ว
ไม่ล้นเล่นมาจ่างสวยมาโอ้
อ๋อ นี่อะพายเหรอ สแกนได้กันนี่ โทรศัพท์ที่หลังทำเพี้ยอะไรได้บ้างนอกจากกดถ่ายรูป
เหี้ยเงินให้ ไม่ถึงพัน แพ้ได้ไงวะ ก็รู้ว่าแพ้ไฟมันยังหัวพ่อมึง ควาย
ไม่ต่อให้จะลิฟต์ได้มันมีอะไรติดป่ะ ง่ายอยู่แล้วป่ะ มันก็ง่ายมั้ง โอ้โห มันเธอนี่ใส่เกลือใบมาเลย
ทีมไม่หนาวอะ
มาหูเนี่ย
ฟิวไหนอันไหนดีพวกนี้
เช็คพอกัน
เอาไว้
ฟิวหนึ่งสองบดี
เอออันสอง อันสองแบบนี้
สามสี่ห้าสิบดี
อันสองไม่ดีอันสองไม่ดี อันหนึ่งดีผมจะกะ ว่าให้ใจอันหนึ่งดีอยู่อ่ะ อันมาไหม
แพ้ไว้เรียกมึงโง่ควาย
มันโหลดเป็นมาแล้ว
จะได้รถไปไหนวะไอ้สัส
E A โอ ใช่ไหมพี่ ไปโมง สี่โมง สี่โมงเอาเก็บของสามโมง เอาเก็บของสามโมง เอาเอาเอาเจอกันเก็บของสองโมง
ก็
เอาได้เจอกัน
ไปเหลือได้หรอ
ไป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 
ไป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 เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเอาหางได้สัก
อืม ในกองนี้มีสาวบวบแบบว่าว่า บวบได้ยังไง
เล่นอีกเนาะ
เออมันมาใจได้
เดิน ย่ำ เอานี่กี่โมงอ่ะ สี่ห้า มาหาเจอมันเลย ก็บาอันนั้นเป็นไหนไหนกันเนาะ ไม่รู้ จังว่า มันอู้ได้แบบคิดก็คน มันสามารถลายบ้านเย็นเนาะเดี๋ยวเนาะ เนาะเวท บ่เจ็บบ่เวทมันน่ะเวท บ่คิดมันไปเอาหัวบ่ฮู้ไง
เว้ยจริงมันรู้จักกินได้แดงห้องลังลังลังเหรอ
นี่เรียนด้วยกันเนี่ย มันเรียน มาแต่บ้านนี้มัน บ่เรียนเรียน มาแต่บ้านนี้มัน บ่เรียนละเรียนกศนมันยากเนาะ แต่ปีปีมันยัง
สามสี่ห้าสิบอ่ะ เอาไป
หมออยู่ลำปางก็
อืม
อืมหาฟังเลย
มันไปจำ
มันไปสอบไหนมาบอกคู่ไง
มันว่าใครมันจะมันยึดมัน
เป็นข่อยนะวะ
นึกว่าใครฮะโน่โอ้ยโอ้ยเตะออกมานะ เดี๋ยวปากมามาไปเตะออกมา หาสมุนหาสมุนเยอะเลย
กูปล่อยให้ มันเริ่มเปลี่ยน
เยอะจริง
เออ
ถ่ายถ่ายด้านข้างเนี่ยถ่ายด้านข้างเนี่ย
เออ
นี่มาถ่ายด้านข้าง ผมด้วย
นี่อยู่อย่างนี้โคตรดีมาขึ้นฟอร์มไหนล่ะ
ไม่อยากแล้วมันก็นานได้ อ๋อไอ้ ไง
นี่อ่ะ
โอ้โหเกิดเร็วเก่งไม่ผมไม่อะ
อืม แล้วตอนนี้อ่ะนี่ตอนนี้สามารถเปิดเพลงได้อ่ะ
นี่ นี่เป็นที่มันขึ้นบอขึ้นนะ
อ๋อ
แต่บางทีเปิดอะไรเปิดเพลงมันขึ้น
อ๋อ
เปิดมิวสิกอ่ะ
คนนี้ปิ๊ง
เปิดมิวสิก
ไปสามข้อหนึ่งอ่ะนะหนึ่งข้อสาม
ยูทูบนะไปพอเนี่ย
เออ
แล้วเปิดเพลงเปิดเพลง มันมีขวดเนี่ย
เออ มันต้องมีอีกเหรอ โอ้โหโฆษณา
นะแต่มีอยู่ ถ้าบ่ามีที่นั่น
ถ้าแมนได้กับยูทูบดัง
อืม สีดำนี่มันเป็นสีเขียวๆนะ
เออ ไม่แต่เราโฆษณาว่าเรื่องกับจะรู้แล้วแต่แต่แต่ห้า ห้าแบบ
สองข้อสองอ่ะ
ไปเลยมันมี
สองข้อสอง
อ๋อค่อยแม่นั่นเหรอสีส้มดำของเขียวๆนะ
สามข้อหนึ่งหนึ่งข้อสาม เนาะ
ตะหลุมนี้มันต่อเหมือนกันหมดเลยอ่ะ อันกระแมนอ่ะ
หนึ่งก็สามสองก็สองสามก็หนึ่ง แล้วก็ ทิ้งเอาข้อมูลเก่าอย่างเอามาไทยโอนกันกำเดียวอ่ะ
ผมมันก็เสียบไม้ขาวเดียวเนาะ
นะถ้าเชื่อไหมเขาพวกมัน
เสียบไม้ขาวกับเขาแล้ว
ไอ้ยังแอปอย่างมันกับมีให้เลย
เข้าสาม
ถ้าเชื่อไหมเขา
แอมอย่างอื่นเขาต้องไปโลคนเดียว แต่ข้อมูลอย่าง
เนี้ยอย่างต้องดูหาคนด่า
ยังหูบเนาะ
อ่า
หูบที่เครื่องเก่ายิงเคยถ่ายไว้อะ
มันก็อยากเข้ามาเลย
เสียบไม้ขาวมาปุ๊บมันก็มาอยู่ในเครื่องนี้หมดเลย
นี่ ผมเปลี่ยนของครบเซต
มอเตอร์อะไรปะ
แก้อย่างวะ
ฮะได้ครับ
เออครบเซตเลย
อันนี้เออเขาอยากได้มอเตอร์อันนี้
ไม่หรอก
แค่ไหน
เอออันนี้
วันนี้
เออแค่นี้
อันไหน
ไหว ไหว
อันนี้กับอันนี้
เอออันนี้นี่
โอ้ยรถเนี่ยมันเล่นนะ
อืม เดี๋ยวนี้นะ
ก็ลืม
เอาดึงนะ
วัดไป วัด
อืม
ไม่วางว่ะ
อันนี้เนาะ
ม่วนนะ
โหลดมาหนัก
นี่มาลือสาย
เกมนะฮะผม
เนี่ย
ม่วนนะ
งอมมา
ต่อเลย
อันไหนก่อน
ก็คือเข้าสวิตช์
เฮ้ยเนี่ย
ก็คือหัว
ตีไว้นี่
อืม ดี
ไปไหนต่อไป
เดี๋ยวเข้าอีกหนึ่ง
อีกหนึ่ง แต่หลวง
โอ้ ได้
อ่ามาใกล้โฆษณาเนี่ยนะถ้าโฆษณามันก็ขึ้นมา
ถึงไหน
อ่า
หนีมันจะได้
เออ
หนีโฆษณามันจะได้
แต่มันติดโฆษณา
แล้วนี่ไหนเนี่ย
สายสั้นเชื่อม สวิตช์หนึ่งเข้าสวิตช์หนึ่ง สวิตช์หนึ่งเข้าสวิตช์สอง
ไป เนี่ยไหน
อืมโรเจนมาได้หายแล้ว
นี่เกิดไม่สองอันเหมือนนะ ยาวเลยเลยสายยาวเลยสิ
ขึ้นไป อืม
ผมละ
ขึ้นให้เราอีกก็มาที่มันอินเนียมา
อืม
ไม่รู้หาเลย
เชื่อมหัว
เหงาใช่เหรอ
อืม
เนี่ยรถที่เราเรื่องอันนี้หาย
มีอยู่
ที่แข่งกัน
ว่าไหน
มีก็คือ
สอง หนึ่งสองข้อที่สอง
ย้อนไป
สองศูนย์บวกก็เอาเอามา
ใช่
นะครับ
ได้ได้
ครับเราก็อย่าเปิดกันนะครับ ดีไม่ดีไม่รู้นะครับอาจจะบกก็ได้
เลย
ตรงไหนวะตรงไหน
ข้างนี้นึงข้างนี้นึงสูงนะเดี๋ยวฟ้า
โอ้ยมาประมาณสามรอบแล้ว กูยังไม่ผ่าน
เฮ้ยดีดี
อืม
ว่า
ทุกอย่างเรามาของ
สี่ศูนย์
ถ้ามาเองมาใส่ที่นะ
สี่ศูนย์
ถ้ามีเรื่องมันเยอะเกิน
อืม
ข้าง
แล้วอื่นอ่ะ
สิบสอง แต่ห้าค่า
สนะมือบ้า โคตรโดน
เล่นตั้งแต่
เจ้า
สามสี่ทุ่ม
โอ้ยดีโอ้ยดี
ธรรมชาติก็ตีห้า
ครับว่าบรรยากาศว่า
แต่ตีห้านี่แบยังเหลืออยู่นะ
ใส่หลวม
เท้าไป
ทำมอเตอร์หมุนนะครับ
หาแล้วหาแล้ว
หยุดนะครับ
นี่มันเขาเยอะ
ได้มาหนึ่งคนเลยก็จะมีสองเลย
เราข้ามหมุนนะครับ
จริงไม่
หยุดนะครับ
นี่หรอว่า
โอ้ยครับ
นี่แหละ